สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่แมแมทุกคนครับวันนี้เขาก็อยูนลังงานอยู่ที่หลัดก,กระบังนะครับเอาวันนี้เวลาแปดโมงครับ ที่ตลาดฉลองกุ้งซอยสามเก้ารานกระบังบรรยากาศนะครับตอน8โมงกว่งกว่าเมืมเ่อคืนนี้ไปหาน้องกุ้งอิง ตาม2อ0 0ัน้หน่อยตัวนี้แปดคันแล้วนี่งอมเราห้ังเงียบเก็บสีเป็นบับร้ังมาสั่งมาตอนนี้กบปังจด้านงานทุอนหมดแล้ว ทีเลยซึงนี่ก็กาแสดงเพื่อที่หลังศิษย์นะครับตลาดซ่าหลังสิษย์ดีครับจันทร์นึอเ่อตะฮมอเตอร์จากงงหมอาไปไหมหตอตะจากงงว่ะหอหัเตีแย่ประมาณ6งงครับขนาดสิ่งน,นี้ตายพี่ดิโอใรจด้เลยนะ ปลาซิ่งเนี่ยนอนนี่สิะเ so ็ดกินเนี is ่ยได้หอมาเนี point, right? okay. ่ยเนี <tirar> ่ยนี <puede> ่รถเงี <questions> ่ยรีกินมาแล้วยมาแล้วมาเฮ็ดม่กินกันจิงเหรอาแ่แล้วดูสจางาแอยู่ยิ่งเยิ่งดิ่งด้ังแขงไปเบิงครับบรรยากาศนะครับเาห่อนประตูกันแล้วามทีมุุปคับ นี่ลงปไะยากอรย่ใ้ลดนะครับ,รบมัฮอนมาขึ้นนี่ประมาณตีซีออคุณออกคุณตีสองับตีสามครับหนึ่งั้งประมาณชั่งนึง รถล้มพวงของจานซิ่งอ่ะอันนึงเพาะว่าจานเ e อิรญอยู่ในฝรั่นะครับรถจอดทุกคนมอหอดคอนมูครับมอหอดคกูเลนหรือ,อตุ้ยมั้งครับหอดคอนมูเห็นไหนเห็นรถจอดเพลิงมื่นนะมอคืนเน,นี่ยมองหอดตากเปจอดรถน้อยไปสี่คนแค่แต่ไอ้ภพนี่แหละ คอกคนต่้งเมธีมาตั่งของในขน,น,นาดไม่ได้แพงเมธีของลงกันคื้นนี้อยู่ที่ตลาด ฉลองกุ้งรักกระบังก็เยยุ่กะกับมาให้กับลังใจนะพี่น้องน้องไปหน่งเดีมาท้ายชุน้่งได้ครับเยอนดึงะไเส่อเยอะเี้ยเยเฮ้หัดตห้งหัดเมื่อคืนนะครับ แม่นาฬิกีครับเครื่องครับอประมาณงวร้อนหลับเวทีตั้งได้ปะเนี่ยพขาสายไฟเลยนี่บเป็นแม่คว้าครับหลังนีกระเป๋าไมจอดใช่ไง ข่านหนาไปทั้งไหนข่านหนาไปที่ไปทั้งไหนข่านหนาไปทั้งมังน,นจดจัดปัดบึ้มนะคุทำการแสดงประมาณ6โมงครับผู้ใดที่ มาได้ยุไก่หรือมาได้ก้อกับมีคุ้ปปิดนะครับถ้ากลับไปที่สามน้อยเราเพื่ชว์ได้เลยสิวัน3วันก็มีครับสวันต่างหากกับนี้สวันเวันถ้กลับไปเลยเลยครับดูสิที สาวน้อยรับพื้นโจดหรือสาวน้อยเพชนเพลงเป็นทีสรับวงใหญ่นะครับสาวน้อยเพชนแพง21นี้นะครับเปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงพอแผลกันครับพี่น้องเป็นพื้นว่าอ้ยกำลังกาดไหลวงนึ่ง21นี้นะครับ มนพี่มอดกับเช้ฟุ้ม้วครับไปเห็นเครื่องเสียงไปเดินสายครับเดี๋ยวทีมงานเขาเสร็จจากกรุงเทพวันที่1ิพอกนี้ก็จะกลับไปเดินระบบซ้อยกันครับอาจารย์ซิ่งอาจารย์เอิร์ดเพื่อให้มันทันงานวันที่21นี้ครับ คลิปนี้กันฝากพี่น้องไว้ซ้ำนี้แหละครับเดี๋ยวสาย,สายเดี๋ย้อมจะออกมาถ่ายบรรยากาศบ้างว่าวิธีไปถึงใดแล้วจังไนครับปากช่องลุงพิยะลำเพิ้นโชว์ออฟฟิเชียลเลยครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีครับ